เตรียมตัวให้พร้อม เพราะดวงชะตาของชาวราศีเมถุนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่คุณต้องรู้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของคุณทั้งเรื่องเงินทองการงานความรักและสิ่งที่ต้องระวัง มาเปิดเผยทุกแง่มุมไปพร้อมๆกัน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกโอกาสทอง และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และพิมพ์สาธุเพื่อเป็นการเปิดดวงรับโชคกันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและโอกาสสำคัญรอคุณอยู่ มาดูกันว่าในปี 2568 นี้ดวงดาวจะนำพาอะไรมาให้กับชาวราศีเมถุนบ้าง ดวงชะตาราศีเมถุน ภาพรวมทั่วไป ดวงชะตาราศีเมถุนมีเกณฑ์การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีและจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลานี้ชาวราศีเมถุนกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งโดยรวมแล้วมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่อาจเผชิญกับความท้าทาย หรืออุปสรรคต่างๆมาก่อนหน้านี้ ปี 2568 นี้ถือเป็นปีแห่งการพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นดี หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยติดขัด หรือเป็นปัญหาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าพอใจ คุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข่าวดีและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดฝัน อาจเป็นโอกาสใหม่ๆ ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือแม้แต่การค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตนเอง ช่วงเวลานี้ จึงเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายๆ ด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานหรือการเงินการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะปรับตัวจะนำมา ซึ่งโอกาสและความสำเร็จ ด้านการเงิน โอกาสทองมาเยือนการเงินคล่องตัวโชคลาภโดดเด่น สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้มีแนวโน้มที่สดใสและดีขึ้นอย่างมาก รายได้ประจำอาจมีการปรับตัวไป ในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นโบนัส หรือผลตอบแทนจากการทำงานที่มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนแบบไม่ทันตั้งตัว อาจมาจากการเสี่ยงโชคการถูกรางวัล หรือผลประโยชน์ จากการลงทุนต่างๆที่เคยทำไว้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงเวลานี้ถือเป็นโอกาสทองในการขยายกิจการและรับทรัพย์มากขึ้น ธุรกิจมีแนวโน้มที่จะเติบโตและสร้างผลกำไรได้ดีกว่าที่ผ่านมา การตัดสินใจลงทุนหรือขยายธุรกิจในช่วงนี้อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่งดงาม อย่างไรก็ตามควรพิจารณาและวางแผนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจใดๆ โดยรวมแล้วสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ด้านเงินตราสมปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ราหูย้ายราศีในเดือนพฤษภาคม ซึ่งอาจนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่ชัดเจนและมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านการงาน ความก้าวหน้าสมหวังอุปสรรคลดน้อยลงศัตรูแพ้ภัย ในด้านการงานชาวราศีเมถุนจะประสบกับความก้าวหน้า และความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เคยเผชิญมาจะเริ่มลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือความวุ่นวายจากคนรอบข้างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้บรรยากาศในการทำงานราบรื่นและสบายใจมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือศัตรูหรือคู่แข่งที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้คุณมีแนวโน้มที่จะแพ้ภัยตัวเอง หรือไม่สามารถเข้ามาสร้างปัญหาให้กับคุณได้อีกต่อไปอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือชาวราศีเมถุน ต้องวางตัวให้เหมาะสม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมและกฎระเบียบ คุณยังมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานที่สำคัญ ซึ่งเป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณ หากคุณตั้งใจและทุ่มเทให้กับงานที่ได้รับมอบหมายคุณจะประสบความสำเร็จในไม่ช้าและได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกสบายใจในการทำงานมากขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่ทำ และมีความมั่นใจในเส้นทางอาชีพของตนเอง ด้านความรัก โอกาสคืนดีสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่รักหรือคู่ครองหากมีความขัดแย้งหรือความหมางเมินเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ช่วงเวลานี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการปรับความเข้าใจและกลับมารักใคร่กันมากขึ้น ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมการเปิดใจพูดคุย และให้อภัยกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามในส่วนของคนโสดความรักอาจยังไม่เป็นที่ชัดเจนเกี่ยวกับดวงความรักในช่วงนี้ อาจต้องรอติดตามดวงความรักรายเดือนเพิ่มเติม เพื่อดูแนวโน้ม และโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ใช่หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่กำลังคุยอยู่ สิ่งที่ควรระวัง ความเหนื่อยล้าและปัญหาสุขภาพ แม้ว่าโดยรวมแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ชาวราศีเมถุน ก็ควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตาและระบบทางเดินหายใจ การดูแลสุขภาพด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้คุณอาจต้องเผชิญกับความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานที่มากขึ้น หรือภาระความรับผิดชอบที่หนักอึ้งการจัดสรรเวลาและการดูแลสุขภาพจิตใจจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม หาเวลาพักผ่อนคลายความเครียดเพื่อป้องกันภาวะหมดไฟ คำแนะนำเพิ่มเติม การวางตัวการเตรียมพร้อมและการติดตามดวงชะตา เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชาวราศีเมถุนควรให้ความสำคัญกับการวางตัวที่เหมาะสม มีความสุภาพอ่อนน้อม และรักษามารยาทที่ดีกับทุกคนการประพฤติตนอยู่ในกรอบของกฎระเบียบและศีลธรรม จะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจ คุณควรเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ หรือความท้าทายที่อาจเข้ามาการเปิดใจ และพร้อมที่จะปรับตัวจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การติดตามดวงชะตาอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณรับทราบแนวโน้ม และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การรู้เท่าทันสถานการณ์จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้น ข้อควรระลึก ข้อมูลเหล่านี้เป็นการพยากรณ์โดยรวมสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงเวลานี้ ดวงชะตาของแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกันไปตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด และตำแหน่งของดาวอื่นๆในดวงชะตา และนี่ก็เป็นภาพรวมของดวงชะตาราศีเมถุนในช่วงเวลานี้หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านได้เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามา ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีความสุขในทุกสิ่งที่ทำนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดวงชะตาข้อมูลที่น่าสนใจ และเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ